ถามเรื่อง
ญาตเข้าเรื่องเลยค่ะค่ะพี่บอกว่า
ถ่ายแบบเออกับมากับแบมแบม
ถ่ายแบบค่ะเขาบอกว่า อิจฉากันรัวเลยค่ะ
โอ้ยหนูเชื่อว่าต้องมีคนอิจฉากันเยอะมาก เพราะว่าตอนที่ถ่ายอะค่ะไม่ได้บอกใครเลยแบบเพื่อนๆมหาลัยก็กรี๊ดแล้วก็โกรธหนูมากที่ทำไมไม่บอกฉันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอันอันนี้นี่ปิดเป็นความลับมานานหรือยังคะ
อืม
เออไม่ไม่นานมากค่ะ ไม่นานมากค่ะ
คือเขาให้ปิดความลับก่อน
เออ
ค่ะก็ก็ตามตามหนังสือเลยค่ะเขาออกเมื่อไหร่ทุกคนก็จะได้เห็นเมื่อนั้นค่ะ
อืมบรรยากาศยังไงบ้าง
อืมการร่วมงานเป็นยังไงบ้างลูก
น่ารักมากเลยค่ะ น่ารักมากๆจริงๆ ก็ทั้งคู่แบบ very polite เอ่อมีมีมีความแบบว่า polite
เออ
เอ่อ อมยิ้มตลอดเวลาเหมือนเหมือนน้องๆ น่าจะแบบว่านานๆนิทีได้ถ่ายกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
อืมตอนเขาติดต่อให้ถ่ายคู่กับแบมแบมกับมาร์คเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ เออ
ก็ก็ดีใจค่ะดีใจค่ะ คือจริงๆก็ติดตามผลงานอยู่แล้วค่ะ
อืม ธีมที่ถ่ายแบบวันนั้นมันเป็นธีมประมาณไหนคะญาญ่า
ก็จริงๆมันมันไม่ได้แบบว่าธีมอะไรชัดเจนอยู่แล้วค่ะ แค่แค่หล่อๆสวยๆ แล้วก็มีมีความแบบว่า
เออ
grunge นิดนึงมีมีเอ่อแบบ modern แต่ว่ายังยังยังเท่อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆตื่นเต้นไหมคะประกบกับซุปตาเลยนะ
เออ เอเชีย
ก็ก็ก็ดีใจค่ะ เป็นเกียรติเลยค่ะ ก็เอ่อ แบมแบมเคยเจอแล้ว น้องเคยเจอแล้ว
อ่า
แต่ว่าครั้งแรกที่เจอมาร์คก็
เออ
น่ารักมากแบบว่าทุกคนในเซตมีความสุขกันมากเลยค่ะทุกคนเอายิ้มแล้วก็มองมองมองอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออกับน้องเขาได้พูดคุยอะไรกับเราบ้างไหมคะลูก
อืม
ก็เรื่อยๆนะคะเรื่อยๆค่ะเรื่อยๆกันเองมากน่ารักมากๆอันนี้
อืม เขาเป็นกันเออ
confirm เลยค่ะน่ารัก
เออแ
อืม
จริงๆอืม
ต่เหมือนแบบแบบเขาก็เหมือนติดตามผลงานเราเหมือนกันใช่ไหมมันมีแบบแชร์แชร์กันบ้างไหมคะว่าแบบว่าติดตามกันอะไรอย่างนี้
อ่าไม่ไม่ไม่ค่ะ ไม่ขนาดนั้นค่ะ
เออ
ก็ เคยเจอแบมแบมแล้วก็เหมือนแบบก็ก็รู้จักก็น้องพูดภาษาไทยได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ
มีหลายท่าแนบชงแนบชิดหลายคนแบบโอ๊ยฟินกันไปหมด
เออมีท่าซบ แต่คนกรี๊ดท่าแบบที่เราไปซบน้องเอ
<laughs> อ๋อ
อ
ก็ถือว่าย่าเป็นตัวแทนของ
ของผู้หญิงไทยเนาะ
ของ เขาเรียกว่าอากาเซ่ใช่ไหมคะเป็นตัวแทนของอากาเซ่แล้วกันนะคะ
อากาเซ่อากาเซ่ อ่าตอนนี้เรียกว่าเราโดนตกไปเป็นอากาเซ่คนหนึ่งไหมฮะลูก
อืม จริงๆ หนูก็ติดตามผลงานอยู่แล้วนะคะใช่
อ่า
หนูก็ชอบอยู่แล้วแบบว่าเก่งมากแบบ เด็กอะไรก็ไม่รู้เก่งเก่งเก่งจริงๆทั้งคู่เลยค่ะ อุ้ยอย่าว่าเด็กสิเขาอายุเกือบเท่าหนู
เออ
อืม
หลายคนก็ฟินอยากเป็นญาญ่า
เออ
หนูเชื่อค่ะ
เออ
<laughs> ยินดีค่ะ
โดยเฉพาะเพื่อนเราที่อิจฉาเรา
ใช่ค่ะมีแต่คนอิจฉาก็ อันนี้แบบแบบเป็นการทำงานที่ flow มากๆมากๆมากๆสำหรับคนที่เราไม่เคยร่วมงานด้วยค่ะ ถือว่าแบบไปได้ด้วยดีมาก
โปรแล้วฟินเลย
happy
เออเพื่อนเพื่อน
happy ค่ะ
พอรูปออกมาแล้วเพื่อนเพื่อนมีทักเข้ามาหาเราเยอะไหมคะ
มีมีแต่คน direct บอกว่าฉันเกลียดเธอ
เออแล้วตอบแล้วตอบกลับไปว่ายังไง
เออ
เออ ไม่ได้ตอบก็ให้เขาเกลียดไปอย่างนั้นแหละ
คือยอมให้เกียรติ
ค่ะ
เออ
แล้วคนของเราอะไรยาย่า
ค่ะ
คนของเราล่ะ
เออพี่แบร์ว่าไง
เราลงหลายรูปเลยพี่แบร์ว่ายังไง
พี่แบร์ว่าไงบ้างคะ
อ๋อ
บ้าง
พี่แบร์พี่แบร์รู้อยู่แล้วว่าหนูได้ถ่าย
อ่า
ก็ก็ก็หนูก็แชร์รูปให้เขาตั้งแต่วันที่เราถ่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าแต่เหมือนมีพี่แบร์มาแซวด้วยใช่ไหมคะมีมาแซวเราบ้างปะ
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะเออ
แต่เราลงหลายรูปไงเขาแบบเฮ้ย
ก็
เออ
ลงเยอะไปนะอะไรเงี้ย
ว่าจริง ๆ มันมีสี่ปกค่ะ
อืม
ซึ่งหนูอยู่ในสามปกนั้น เพราะฉะนั้นหนูก็ต้องลงทั้ง สามอันอยู่
เออ
ต้องมีขอก่อนไหมถ่ายรูปกับหนุ่มอื่น
ไม่ไม่ขนาดนั้นค่ะ ไม่ขนาดนั้นค่ะอืมถ้าไม่ให้ถ่ายกับแบมแบมกับมาร์คหนูจะโกรธมากเลยค่ะ
เออ เออ เหรอ
จริงๆเขามีห่วงไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยค่ะ ไม่ไม่ไม่เลยค่ะ เรื่องงานเราแยกกันอยู่แล้ว
มีส่งให้เขาดูก่อนไหมย่าว่าแบบว่ามีแบบมันมีแบบ
อืม
อันนี้
แนบอะไร
โอ
ผ่านไหมอะไรอย่างเงี้ย
เงี้ยมีไหม
้ย
ผ่านไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะ
ไม่เลย
no แต่ว่าไม่มันก็มันก็คืองานอยู่แล้วค่ะ
อืมในเล่มมันยังจะมีรูปแบบ unseen หรือ uncensor ที่แบบยังไม่เคยเห็นอีกไหมคะข้างใน
มีมีเยอะเลยค่ะ เป็นเป็นเซตที่มีมีภาพเยอะเหมือนกันค่ะใช่ค่ะ
เออ
ก็ต้องต้องไปดูกัน
เออ